ส่งมาเพิ่มเติมอีกแล้วรีบสั่งก่อนจะหมด
สวัสดีค่ะสวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้เราก็มีภารกิจด่วนนะคะ ภารกิจด่วนคืออะไรนะคะ FC ลุ้นลุ้นลุ้นภารกิจด่วนมาแล้วนะคะ อืม
ไปไว้หันหลังไป
แต่ย่าไม่กดทายให้เขาด้วยนะ
อ้าวยังไม่ได้ถ่ายแล้ว
กดทายกดทาย
นั่นมันค่ารหัสแล้วกูค่ารหัสเราไม่เอ็นมาเสือ
รวมด้วย รวมด้วยช่วยก
อ้าว
ั
นี่
นนะคะ
กดแม่
อ้าวดาด้าถอยมาหน่อยเห็นขากล้องเลย
เอานี่
โอเค
ไม่ได้ไหม
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ขนขึ้นและก็ขนลง
ฮะ
นั่นน่ะไว้ยาวนี้
เอาไว้เจนั่นบอก
หน้าตรงนั้นน่ะไว้ยาว
เอาไว้เจนะเขาก็ต้องขยับกล้องมาอีกเลย
อ้าวยังไม่ได้บ่
ก็เยอะไปมันแดดได้เฮ้ย
ทำไมไว้บางหามันบ่เห็นมันเห็น
อ่า
รวมด้วยช่วยกัน
ไหนจะถุงมือค่อยท้ายรถกระบะ
โอ้ถ้าใครเห็นถุงมือค่อยจะต้องตะลึง
ไม่ขับหมดแล้ว
ค่อยมีถุงมือที่สุดอัศจรรย์
เขา เขามาวางอยู่ในรถกระบะ
เอาไปไว้แต่เลย
นู่นถุงมือเขาอยู่ข้างหน้านู่นเขาบอกว่าอยู่ตรงนั้น
เหรออยู่ข้างหน้านี่เหรอ
ไม่ใช่นี่อยู่ในท้ายนี่แหละ เห็นอยู่อันหนึ่งอ่ะ
นี่คือถุงมือมหัศจรรย์ของค่อย
เออ
อ้าว ดูเขามาหยอกเราแล้วเฮ้ย
มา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 อะไรโกโก้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอามา
อะไรได้เยี่ยมจะโคน
มันหนักมันหนักอันนี้มันหนักเดี๋ยวดึงก่อน
มามา ร่วมด้วยช่วยกันหลายๆ
ดึงก่อน
อัน
คน
ดึงก่อน
นี้ต้องห้าคนเนี่ย
ห้าคนนั่นนี่
หนักมาก
เอาไว้เดินเรื่องกับเดินนั้น
ระวังมือนะแม่ดาไม่มีถุงมืออะ
นู่นไงย่าไม่ใช่หรอ
เออ
เสี้ยนมันตี
เอาไว้ใช้กล้องบ่เห็นได้
ตำ
อ่ะไว้ตรงไหน เอาไว้นี่ป่ะ
เออ
อ่ะเอาไป
หรือว่าข้างหน้าดีไหม
เอาไว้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 
เอาหนึ่งสองสาม
ภารกิจด่วนรออยู่
ระวังนะย่าขอย่าไม่ถุงมือบอก
สี่คน ได้อยู่บ่ยะไหวอยู่บ่
เสือบอกว่าใช้ห้าคน เอา
สี่คน
เอา
ยังพอไหว
สั้นไว้บ่สั้นไว้บ่จังบ่ต้องนอน
นอนนี่ละ
โอ้นอนนอนนอนนะ
นอนแล้วมันไม่มีผลแล้ว
อันนี้ไหวไหมปุ๊เออ มันเล็กๆแต่มันหนัก
มันเป็นไม้แล้วมันเป็น
เออมันเป็นป
ข้างในมันเป็นไม้ย่าดูดิ
ูน
เอาสิ้นเล็กสิ้นน้อย
เขาใช้เศษไม้แบบประมาณแปดล้าน
เสือเราดึงด้วยกัน มันหนัก
เขาใช้เศษไม้แปดล้านชิ้นน่ะมาอัดไว้อะ
ดึง
เราเอาแยกไหมอันอันสั้นๆนะเราแยกไหม
อืมแล้วใช้ปูนเคลือบ
เออ
ไป อันนี้มันก็ลื่นเลย
ถึง
เจะเจือได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เสือไปก่อน
มันสิหนีมือได้
เสือไปก่อนเอาโกโก้ออกก่อน
โอ
ลบก่อนโก้โก้
ย
โอ้ย
เอาเด้อปล่อยเด้อปล่อย
อยากมีส่วนร่วมอีกแล้ว
ปล่อย
กล้องกันขึ้นมาเสียแล้วเสร็จอยู่
ของหนักหายไปแล้ว ของหนักหายไปแล้วเหลือของเบา
มันคือเสียด้วยนะมันไม่ลงบอก
เอา
ไปเบิ้งไหมยาเอ้ย
อันไหน
อ่ะ
บ่ล้ม
เอา
ทำไมอ่ะ
เอา
เจ้าไปจับเลยล่ะมันสิล้มได้ ออกแม่โกโก้
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอา stop ไปเหรอ
ไม่ได้ถ่ายเลย
stop เหรอ
อ่ะ
มาแล้วก็ถ่ายที่ถ่ายเร็วๆไว้ข้างล่าง
แม่นบอก
โกโก
แมนบ่ได้ถ่ายของตัวถ่ายอยู่
้
มันบอก
มันเด้งออก
อืมเด็กออก
มันร้อนหรือเปล่า
แมนมันเด้งออก
เด้งดึงเด้งดึง
เอาอะไรกับมันเนาะเออมัน
เอาไว้ใส่บัดเนี่ยอันเริ่มเป็นอันเริ่ม
โอ้เหยียบตีนจ้ะยาว
โอ้อันนี้สองคน
โอ้แม่มันโอ้โห
ยัง
หมดแล้ว
มันอยู่ข้างบน มือสุดเอื้อมถึง ฉันจึงต้องปีนมาหา
เอาถุงมือมาให้ค่อยนั่นแน่
ก็ป้าบอกว่าจะต่อเติม
สองอัน
ไหนอ่ะไหน
ครัวนะ FC
นั่นไงสีแดง
ก็เลยขนมาไว้ตรงนี้
เจ้าบอก
เออ
ก่อนนะฮะจ้ะ
เกี่ยวหญ้าเมื่อวานนี้
อ่าแต่คงยังไม่ได้ต่อเติมวันนี้นะคะทุกคนนะคะจ้ะก็เป็นโครงการต่อไปนะข้างหน้านั่นเอง
โอ้ นี่แหละถุงมืออย่างเงี้ยน่ามีใช้
ไหนยังไง
นี่แบบเนี้ยมันเหนียวมันทนทาน
โอ้ นะคะร่วมแรงร่วมพลังใจร่วมใจ
จะงานก่อสร้าง
เสร็จแล
กัน
งานเกี่ยวห้
ว
พริบตาเดียวก็เสร็จแล้ว
ญ้างาน
โอ
นะคะ FC
อะไรก็ได้หมดเล้ย
เสร็จแล้วภารกิจด่วนนะคะ
ไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่า
เออ
ยังไม่
นี้นะคะ
ไม่ได้จบ
ถึง
โอ้
สวัสดีค่ะเอาไม่ถึงเหรอ
เลย
ย
ไปต่อดอกปอเทืองบานแล้ว
โอ้ต่อกินข้าวเที่ยงกันดีไหม
หึดอกปอเทืองบานแล้วพาย
ว่าไงลักกี้โกโก้โกโก้โกโก้
ว่าไงครับว้า
ล็อกกี้ โอ้โหล็อกกี้บอกผมไปเล่นด้วยครับ
ว ถ่ายผมหน่อยผมหล่อนะ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ผมไปเล่นด้วยครับ โอ
โกโก้โกโก้โกโก้
้ เขาก็ได้เล่นกับหลาน ดูดูดู
หืม
ลุงกับหลาน
เออ ลุงกับหลาน
ลุงกับหลานโกโก้
ลุงร็อกกี้ กับหลานโกโก้
โอ้ย โกโก้มันก็ดำเหมือนกาแฟเลยเนาะนะ
โอ้ได้บ้านใหม่เนาะ
เนาะ
ได้บ้านใหม่แล้วสบายเลย
ดำเหมือนกาแฟเลยนะ
เดี๋ยวร็อกกี้บอกว่าทำไมหลานกูดำ
หืม
เอา
ปิดขนาดนี้วะ
ต่าง
อ๋อ
สีต่างกันกับลุงเลยเอาเอาเอาของเล่นมาให้เล่น
อ๋อก็ก็คือเขาเป็นหลานใช่ไหม
เขาเป็นลูกของไอเลโก้ไง
เออเป็นหลาน
โอ
นะ
ลูกของเลโก้
้
นั่นไง
ก็เลยชื่อโกโก
โอ้
้
หลานโกโก้
อืม อันนี้ก็เป็นลุงนี่
แล้วลุงบอกอันนี้ลุงอะไร
ลุง อืม ล็อก
เดี๋ยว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 
อ่ะ เปิดประต
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดีู๋ยว
แล้วเราจะออกยังไงล่ะ
อ้าวเปิดก่อนสิ
ไม่ได้เปิดเลย
โอ้ยเนาะเอามาลูกมา นี่ออกมาแล้วเอาไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอด้วยย่ารอค่อยแน่
อ่าไม่ได้จะออกรูไหน
หืม
นาทีเปิดประตูมาแล้วแต่โอ้โห
เดี๋ยวเราต้องหลอดไปทางนู้นก่อน
เออ
เออ
หลอกไปรู้หลอกหลอก
หลอกไว้ก่อนหลอกไว้ก่อน
มาล็อกกี้มานี่
เร็วเร็วเร็ว
เขาบอกว่าเขาอยากออกอ่ะเขาเขาไปอ้อนย่าแล้วเขาไปอ้อนย่าแล้ว
ล็อกกี้มานี่
คนละไม่เอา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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เอาเออไม่เอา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 เฮ้ยเขาไม่ให้ไปประตูเลยเฮ้ย
ล็อกกี้ล็อกกี้
โอ้ยทางโน้นทางโน้นทางโน้น
ล็อกกี้
ทางโน้นทางโน้น
มานี่มามานี่มา
ไปเร็ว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 ออกมาออกมาเร็ว
ได้เลยแล้ว
เร็ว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 
มันเผลอแล้ว
เออ
ได้แล้วได้แล้วมันเล่นรองเท้าแล้ว
อ้าวเห็นไหมไปเอาไปไว้แล้วเอาไปไว้แล้ว
ล็อกกี้
นะ FC ก็เป็นความสนุกสนาน FC นะ
เอาไปไว้แล้ว
เขาก็อยากเล่นกับเราเนาะ
ไปเร็ว
ล็อกกี้ล็อกกี้
เขาก็อยากออกนะ
เอาไป
นี่นี่นี่ล็อกกี้
อย่ามา
เออทางนี้ทางนี้
อย่ามาหลอกซะให้ยากเขาบอก
ล็อกกี้
นี่แหละที่ค่อยมาแล้วมันรู้ตลอด
เอ๊
มันอยากเล่นด้วยนะ
อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
อืม
อืม
เขาเหงา
ไปไปเลี้ยงหลานเร็ว
ไปเลี้ยงหลาน
อ่าไปเล่นไปไปเล่นไปเล่น
เอาไปเอาไปของเล่นเอาไปเล่นรองเท้าลุงน่ะ
โอ้หมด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 
ตอนย่ำ
เอารองเท้าลุงไปให้ลุงเร็ว
ตอนย่ำมันเช้าหน่อยยะ
สวัสดีครับ
ฮะ
ปล่อยให้หมามันวิ่งให้มันเหนื่อยแล้วก็เอาเข้าบ้าน มันก็จะไม่อยากวิ่งอีกเลย
ที่การไปหามัน
เอางัวห้องแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ